สวนทศกัณฐ์ครับ
สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับบอนแผงนะคะ บอนแผงคืออะไร บอนแผงก็คือบอนสีต้นใหม่ที่ได้จากการขยายพันธุ์โดยการผ่าหัวนะคะ แล้วก็จะกลายพันธุ์ไปจากต้นเดิมหรือต้นแม่ที่นำมาผ่านะคะ อาจจะได้บอนแผงที่สีสวยกว่าต้นเดิมก็ได้ หรือไม่อาจจะสีไม่สวยเท่ากับต้นเดิมก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะยกตัวอย่างบอนแผงชายชลนะคะ ก็คือต้นนี้ ก็มีนามว่าบอนสีศิริพรนะคะ สำหรับต้นนี้ก็จะเป็นบอนสีชายชลนะคะ แต่ว่าศิริพรต้นนี้ไม่ได้แผงมาจาก บอนสีชายชลต้นนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าลักษณะเขาจะมีส่วนไหนที่ละไม้คล้ายคลึงชายชลหรือเปล่านะคะ สิ่งแรกนะคะที่สามารถสังเกตเห็นได้นะคะ ก็คือรูปร่างลักษณะใบของเขานะคะ ก็จะมีส่วนละไม้คล้ายคลึงกับบอนสีชายชลเหมือนกันนะคะเนี่ย เพื่อนๆเปรียบเทียบกันดูนะคะเนี่ย แล้วก็จะมีลักษณะหูนะคะที่ตั้งขึ้น แบบนี้เหมือนกันนะคะเนี่ย ของบอนสีศิริพรนะคะ หูเขาก็จะตั้งเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือ บริเวณพื้นใบที่เป็นสีแดงนะคะ ถ้าเกิดมองดูแล้วนะคะ ลักษณะความเข้มสีแดงนะของบอนสีชายชลกับบอนสีศิริพรนี่ค่ะ ก็จะมีระดับความเข้มน่าจะ ประมาณเท่าๆกันนะคะเนี่ย มองแล้วก็ดูเหมือนกลมกลืนกันเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ในส่วนของบอนสีศิริพรนะคะ ที่แผงไปจาก ต้นแม่เดิมของเขาก็คือบอนสีชายชลนะคะ ในส่วนที่แผงนั้นนะคะ ที่เราสามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะคะ ก็จะมี บริเวณพื้นใบกับบริเวณก้านของเขานะคะ ที่จะมี สีแดงเข้มนะคะ เป็นแดงเข้มทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมีแค่บริเวณขอบใบนะคะ ที่จะมีสีเขียวนิดหน่อยแค่นั้นนะคะ ซึ่งในส่วนของบอนสีชายชลนะคะ เขาก็จะมีแค่บริเวณพื้นใบก็จะมีแค่ เป็นบอนป้ายสีแดงนะคะ แล้วก็บริเวณก้านนะคะ เขาก็จะเป็นแค่สีเขียวแค่นั้นเองนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆหลายท่านก็คงหายสงสัยแล้วนะคะว่า บอนแผงนี่คืออะไรนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อ๋อ อย่าลืมนะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามและให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ